อ่า เริ่มแรกก็คือผม เป็นมือใหม่อะครับแล้วก็จะชอบอยู่ตามพวกกลุ่มซิกกลุ่มไลน์ open chat อะไรเงี้ยพวก ที่โค้ชที่เขาไลฟ์ตาม TikTok ครับ แต่ทีนี้มันมีวันหนึ่งครับมันมีพี่คนหนึ่งอะเขาเข้ามาในกลุ่ม แต่ว่าเขาอะไม่ได้เทรดตามพวกซิก พวกที่ในกลุ่มก็เทรดกันครับ คือเขาจะเทรดไม่เหมือนคนอื่นนะเขาจะเทรดเทรดสั้นจบงานไวครับ เขาก็ชอบอธิบายแบบเวลาเขาเทรดเขาดูอะไรพวกเนี้ยครับ แล้วก็ win rate เขาอยู่ประมาณ80%เก็บ RR ประมาณ1 ต่อ 1.5ประมาณเนี้ยไม่เกินเนี่ยครับ ผมเห็นเขาเทรดผมก็เลยอยากเทรดตามได้แบบเขาครับ ก็เลย มา search ตามกลุ่ม Facebook ครับ แล้วก็เจอชื่อพี่พลครับก็เลยมาตามเพจครับพอมาตามเพจพี่พลก็เห็นพี่พลชอบโพสต์หน้าเพจแต่ไอ้หน้าเพจครับแต่ว่า แกะไม่เป็นครับก็ดูดูแล้วก็ เห็นพี่พลชอบโพสต์ผลงานนักเรียนอะไรเงี้ยครับ ก็เลยเริ่มมั่นใจเลยมาฟังคลิป YouTube ในพี่พล พวกคลิปสัมภาษณ์นักเรียนคลิปสอนต่างๆเนี่ยก็เลย ทักพี่พลมาเรียนครับ ก็ดูจากผลงานนักเรียนพี่พลครับ น่าจะเป็นของจริงก็เลยเลือกพี่พลครับก่อนมาเทรดกับพี่พลก็เทรดพวก demand supply ครับ แล้วก็ มันรอนานครับแล้วก็ win rate ผมได้ win rate น้อยครับก็เลยไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง ก็เลยอยากหาโค้ชที่จะโค้ชตัวเองได้แบบ ให้ตัวเองพัฒนาขึ้นนะครับก็เลย มาเทรดกับพี่พลครับมาเรียนกับเทรดกับพี่พลครับ พัฒนาขึ้นเยอะเลยครับ จากมองโครงสร้างไม่ค่อยออกแล้วก็ พอมาเรียนกับพี่พลก็เหมือนแบบ เก็บรายละเอียดพวก กราฟต่างๆนะครับ แล้วก็จุดเข้าที่มันควรจะไปอะไรเงี้ยครับก็เลยทำให้ตัวเองพัฒนาขึ้น win rate หลังๆก็อยู่ประมาณ 80-90%นะครับ ถือว่าพัฒนาขึ้นเยอะครับ เรียนกับพี่พลพัฒนาอย่างแรกเลยมันมีวินัยในการเทรดครับ คือพี่พลจะสอนให้รอหน้าเทรด ถ้าไม่ใช่ก็ให้นั่งรอจนกว่ามันจะใช่ก็แรกๆก็รู้สึกอึดอัดนะครับ แต่พอ ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เริ่มชินจะเริ่มมองเห็น สิ่งที่ตัวเองเคย backtest มาครับ แล้วก็พอหน้าเทรดมามันก็ทำให้มั่นใจกล้าเข้าเทรดครับ หลักๆเลยผมรอกราฟไม่ได้ครับ คือเห็นมันอยากเทรดตลอดเวลาครับ คือมันเหมือนแบบเอ้ยตรงนี้มันมาน่าจะใช่เข้าไปเลยดีกว่าอะไรประมาณนี้ครับ คือไม่มีแผนที่ชัดเจนครับ แต่พอมาเรียนกับพี่พลนะเหมือนแบบ ต้องดูตรงนี้นะเดี๋ยวตรงนี้มาแล้วต้องรออะไรอีก พอมันมีอะไรหลายอย่างประกอบเข้ากัน มันก็เลยทำให้มั่นใจกล้าเข้าออเดอร์ ครับ เพียงพอครับ คิดว่าอันนี้ ถ้า ฝึกจนชำนาญผมคิดว่าเป็นอาชีพหลักในอนาคตได้เลยครับแล้วก็ แค่ดูวิดีโออย่างเดียวก็ พอพอแบบพอรู้เรื่องพอเข้าใจแล้วครับ แรกแรกๆผม ตอนที่พี่พลส่ง อ่า มาทางเทเลแกรมผมตกใจครับ เนื้อหามันเยอะเยอะมากครับ ผมก็เลย ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง ก็นิ่งอยู่นิ่งไปอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับแล้วก็มันเริ่มมาไล่ดูว่าพี่พล เขียนในไอ้โค้ดเล็กๆว่าต้องดูอันนี้อันนี้นี้ก่อนก็เลยเริ่มทำความเข้าใจตามที่พี่พลบอกอะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดเราทำตามเข้าใจตามที่พี่พลบอกก็จะ รู้สึกว่ามันจะเหมือนว่าพี่พลวางวางมาไว้หมดวางวางวางมามามาไว้หมดแล้วครับก็เลยทำให้เข้าใจ ได้ง่ายครับ แรกๆรู้สึกว่าทำไมมัน ผมคิดว่าผม จะทำได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยและทำแรกๆก็ใช้เวลานานมากครับทำการบ้าน ประมาณ3-4 วันนะครับกว่าจะได้เทรดหนึ่งแต่พอมันทำไปเรื่อยๆก็ มันเริ่มเข้าที่มันก็ เหมือนเป็น กุศโลบายของพี่พลนะ ที่ให้นักเรียนทำเยอะๆครับเพื่อให้นักเรียนได้จำหน้าเทรดก็เลยรู้อ๋อที่พี่พลเขาไล่บี้ให้ทำการบ้านก็เพราะแบบนี้นี่เองอะไรประมาณนี้ครับแรกๆมันก็ยังงงๆอยู่ครับ วิดีโอของพี่พลละเอียดมากครับ ถ้าดู สองรอบสามรอบตามที่พี่พลบอกนะครับมันจะเก็บไอ้จุดเล็กๆที่พี่พลบอกในวิดีโอครับมันจะเก็บได้หมดแล้วพอเรายิ่งดูมาทำ backtest จะยิ่งเข้าใจมากขึ้นเห็นภาพเห็นโครงสร้างเห็นกราฟแล้วก็เห็นจุดที่พี่พลย้ำกับนักเรียนรุ่นเก่าบ่อยๆครับ มันก็เลยละเอียดครับ บรรยากาศครั้งแรกที่มาเจอพี่พลตื่นเต้นครับ ก็คือ ลุ้นว่าเราจะเป็นคิวที่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับเพราะพี่พลไม่ได้แจ้งว่าจะเริ่มจากคนไหนก่อนเนี่ยพอ เจอพี่คนแรกก็เอาแล้วเขาพี่พลเขาจะดุพี่คนแรกยังไงอะไรประมาณนี้ครับผมก็ ดูดูมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงตัวเองก็เริ่ม ตื่นเต้นนะครับแล้วก็บรรยากาศก็ แรกอ่าแรกๆก็จะอาทิตย์แรกๆก็จะเงียบๆยังไม่ค่อยกล้าคุยกันพอเริ่ม กลาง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 ๆโค้ดไอ้กลางกลางๆวันที่เรียนก็เริ่มคุยกันก็รู้สึกดีครับ อ่าเข้าแล้วพุ่งอันนี้ยืนยันครับว่าเป็นจริง ถ้าเกิดฝึกตามที่พี่พล บอกถ้าเราไม่มีอะไรผิด5 ถึง 15 นาทีก็จบงานแล้วครับ ไม่ไม่ต้องไปรอนานครับไม่เครียดไม่กดดันครับ หลังจากเรียนจบ ถ้าทำการบ้านเยอะนะครับ อันนี้จะเปลี่ยนแปลงได้เยอะมากนะครับ จะเห็นตัวเองจากที่เมื่อก่อนเทรดไม่ได้อะ จนเปลี่ยนมาเป็นแบบเทรดได้มองกราฟออกอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นคนละคนนะครับ พี่พลเป็นอาจารย์ที่เป็นอาจารย์จริงๆครับ คือผมไม่เคยเห็นใครที่จะมา ไล่บี้นักเรียนแบบให้ทำการบ้านนะเพราะ พี่พลจะถามทุกอาทิตย์อะเป็นไงบ้างการบ้านกี่ชุดแล้ว ผมก็เห็นจะถามแต่คำเนี่ยครับผมก็เลยมั่นใจว่าพี่พลน่าจะ อยากให้เราเทรดได้จริงๆอะไรประมาณนี้ครับ หาน้อยครับที่จะมีอาจารย์แบบนี้ครับ ก็อยากให้รีบมาเรียนกับพี่พลครับเพราะว่า น้อยมากที่คุณจะได้เจออาจารย์ที่แบบใส่ใจนักเรียนขนาดนี้ครับแล้วก็ คือพี่พลน่ะเป็นของจริงเพราะว่าพี่พลอยู่ในตลาดมายี่สิบกว่าปีครับ แล้วก็ อยากให้รีบๆมาเรียนก่อนที่พี่พลจะไม่ได้สอนครับต่อไปพี่พลอาจจะเหลือ แค่คอร์สวิดีโออย่างเดียวแล้วคุณก็จะไม่ได้การแนะนำจาก อาจารย์จริงๆอะครับ ก็อยากให้รีบมาเรียนกัน พี่พลเคยบอกว่าถ้ามีวาสนาต่อกันก็จะได้เจอกันได้มาเรียนกันผมว่าถ้าอยากมีวาสนาก็ให้มาเรียนกับพี่พลดีกว่าครับเหมือนผมก็คิดว่าผม น่าจะพอมีบุญวาสนาก็เลยได้มาเจอพี่พลก่อนเพราะว่าผมก็เป็นมือใหม่ไม่รู้ด้วยว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมแรกๆก็คือไม่รู้จักพี่พลด้วยซ้ำแต่ที่มั่นใจก็เพราะว่ามาฟังวิดีโอสัมภาษณ์นักเรียน แล้วถ้าเกิดคุณรู้จักพี่พลอยู่แล้วกำลังลังเลจะเรียนกับพี่พลหรือจะเรียนของก๊อป ผมว่าถ้าเกิดคุณบังเอิญเปิดมาเจอวิดีโอนี้ผมแนะนำให้คุณ มาเรียนของจริงดีกว่าครับแล้วคุณจะได้อะไรมากกว่าหน้าเทรดครับ คุณจะได้ประสบการณ์20กว่าปีของพี่พลที่พร้อมจะแก้ปัญหาการเทรดของคุณได้ทุกอย่างแล้วก็ข้อคิดดีๆจากพี่พลครับ ฝากถึง คนที่มาเรียนแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มวิดีโอดูวิดีโอนะครับ ก็ให้รีบแบ่งเวลาดูวิดีโอครับให้ไวที่สุดเพราะว่ามันจะไม่ทันนะพอถึงเวลาเราต้องทำการบ้านเก็บไว้เพื่อรอพี่พลมาตรวจ เผื่อมีเวลา เหลือเยอะก็ดูไฟล์พวก PDF การบ้านของรุ่นพี่ แล้วก็แกะกราฟออกมาประยุกต์กับหน้าเทรดเราแล้วก็ทำการบ้านให้เยอะๆเพื่อเทรดให้เป็นตัวเราพอถึงเวลา coaching พี่พลจะได้แก้ได้ถูกจุดครับ